พี่ใหญ่ พี่ใหญ่หรือนางจันสมอินพิรมปัจจุบันเสียชีวิตแล้วเป็นพนักงานรับส่งวิทยุของเขตการทางพิษณุโลกเมื่อราวสี่สิบปีที่แล้วแม้จะเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยแต่ด้วยอาวุโสที่มากกว่าเพื่อนทำให้พนักงานวิทยุกรมทางหลวงทั่วประเทศที่มีอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยหน่วยงานพากันเรียกขานเธอว่าพี่ใหญ่ กล่าวกันว่าพี่ใหญ่เป็นพนักงานวิทยุที่มีความรับผิดชอบสูงยิ่งทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้เพราะมีวิทยุติดตัวอยู่เสมอไม่ว่าจะทำธุระส่วนตัวใดๆไม่เว้นแม้แต่ยามนอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสดับฟังการรับส่งข่าวของพี่ใหญ่ที่รับฟังข่าวและผ่านข่าวให้หน่วยงานอื่นที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลและอยู่ในเขตคุกคามของผู้ก่อการร้ายอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยจึงมีรับสั่งถามพลตรีประถมบุรณศิริอดีตอธิบดีกรมทางหลวงว่าพี่ใหญ่คือใครและรับสั่งให้ศูนย์สื่อสารสวนจิตรลดาส่งวิทยุชมเชยการปฏิบัติงานของพี่ใหญ่ วันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ขณะที่พี่ใหญ่ และพนักงานวิทยุกรมทางหลวงในภาคเหนือปฏิบัติงานอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเรียกที่ไม่คุ้นเคยดังมาจากเครื่องรับพิษณุโลกพิษณุโลกพี่ใหญ่ก็ยังไม่ได้ขานตอบเนื่องจากเสียงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนพี่ใหญ่พี่ใหญ่เมื่อเสียงเดิมเรียกมาอีกคราวนี้พี่ใหญ่จึงขานรับตอบค่ะไม่ทราบว่ามาจากหน่วยไหนคะจากเดโชชัยหนึ่งคราวนี้พี่ใหญ่ถึงกับชะงักเธอเรียกทุกศูนย์ให้รีบบิดคลื่นไปยังช่องสิบสองโดยด่วนระหว่างนั้นเธอรวบรวมความกล้าถามย้ำอีกครั้งว่าจากเดโชชัยหนึ่งนะผู้ฟังทุกคนเงียบกริบเพื่อรอฟังคำตอบจากปลายทาง ทว่าในหัวใจทุกดวงเต้นระทึกเหมือนจะหลุดออกจากอกเพราะทราบดีเดโชชัยหนึ่งคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แทนคำตอบเดโชชัยหนึ่งพระราชทานพรปีใหม่ ด้วยพระสุรเสียงอันทำให้ผู้ฟังขนลุกสู้สวัสดีปีใหม่พี่ใหญ่และเจ้าหน้าที่วิทยุทุกคนขอให้มีความสุขตลอดทั้งครอบครัวให้มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัย มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการสวัสดี จากหนังสือร้อยเรื่องในร้อยจำ ตำนานปลาร้องไห้ เรื่องเล่าในความทรงจำ ของนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด ทำหน้าที่รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าในโครงการพัฒนาพื้นที่พุแคอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่า ครั้งนั้นมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อมีราษฎรกลุ่มหนึ่งเอาลังโฟมใส่ปลามาวางที่โต๊ะคล้ายกับว่าจะน้อมเกล้าถวายสิ่งของในลังโฟมขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผ่านบริเวณดังกล่าว ในที่นั้นราษฎรคนหนึ่งถูกเพื่อนดันหลังให้เป็นตัวแทนเพราะราษฎรเกือบทั้งหมดตรงนั้นพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้จึงต้องเลือกคนที่พูดภาษาไทยได้คนหนึ่งขึ้นมายืนข้างหน้า ชายคนนั้นแทนที่จะพูดก็ทูลเกล้าถวายอัลบั้มรูปเล็กๆเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับมาทอดพระเนตรพบว่าในอัลบั้มรูปดังกล่าวเป็นรูปของคลองที่อยู่ในหมู่บ้าน และมีรูปของปลาในกระชัง ลอยตายเต็มคลองไปหมดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสสอบถามว่าทำไมปลาถึงตายชาวบ้านที่เป็นผู้นำคนนั้นอายุประมาณสี่สิบปีไม่พูดไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น เอาแต่ร้องไห้น้ำตาไหลพรากๆแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นผู้ชายสามสี่คนที่ยืนข้างหลังก็ร้องไห้ตามกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์จะทรงทราบว่าการที่ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส จนต้องมาร้องไห้ต่อพระพักตร์มีสาเหตุอะไรจึงมีพระราชดำรัสให้เชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอประจำพื้นที่เข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ทรงทราบว่าราษฎรกลุ่มนี้ต้องการมาทูลเกล้าถวายฎีกาความเดือดร้อนแต่ทางราชการถือเป็นระเบียบว่า ไม่อยากให้เป็นที่รบกวนเบื้องพระยุคลบาทจึงสั่งชาวบ้านไม่ให้พูดอะไรทั้งสิ้น ให้ทูลเกล้าถวายรูปภาพได้แต่ห้ามพูด ชาวบ้านก็กลัวไม่กล้าพูดได้แต่ร้องไห้กันอย่างเดียว แล้วได้ใช้วิธีเอาปลาตัวเล็กๆที่ตายแล้วแช่น้ำแข็งใส่ลังโฟมและทูลเกล้าถวายอัลบั้มรูปดังกล่าวแทน เลี้ยงปลาแล้วยกกระชังขึ้นไม่ทันปลาก็เลยตายหมดเพราะเจอน้ำเปรี้ยวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงแก้ปัญหาในทันทีทรงให้นำแผนที่มาดู แล้วให้นัดผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาประชุมกันในคืนนั้น แม้จะทรงเหน็ดเหนื่อยจากการทรงงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดูจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับความทุกข์ของราษฎร โปรดเกล้าให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปประชุมด่วนที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศรุ่งเช้าเครื่องจักรก็เข้าไปในพื้นที่ ขุดคลองระบายน้ำเปรี้ยวเสร็จภายในเจ็ดวันทั้งหมดมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งสิ้นปีนั้นน้ำเปรี้ยวก็ไหลลงทะเลไปโดยไม่ต้องกลัวว่าจะไหลลงคลองที่ชาวบ้านเลี้ยงปลาอีก เวลาพูดถึงคลองนี้ก็เลยเรียกคลองปลาร้องไห้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปอีกชาวบ้านก็รอรับเสด็จเช่นเคย ทรงเปิดกล่องโฟมทอดพระเนตรพบว่าปลาตัวใหญ่ขาวสวยก็ทรงทราบและมีพระราชดำรัสว่าปีนี้ปลาไม่ร้องไห้แล้วนะ ตำนานปลาร้องไห้ก็เป็นเพียงบันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างถาวร และไม่เกิดปัญหาอีกเลย ทุกวันนี้ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยพระปรีชาสามารถในศาสตร์แห่งน้ำ และด้วยน้ำพระราชหฤทัย ที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาบารมีอันเป็นที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของคนไทยทุกคน ขอบคุณเรื่องเล่าจากหนังสือร้อยเรื่องเล่าเกล็ดการทรงงานของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร เรียบเรียงจากบทสัมภาษณ์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เหตุเกิดที่เขาเต่า จะมาอีกทำไม ที่นี่ใครก็ไม่มาเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่มา ดันมาให้รถติดลมอยู่นั่นแหละ ชาวบ้านคนหนึ่งโวยวายขึ้นเขาไม่รู้เลยว่า คนที่เขาต่อว่าคือในหลวง ย้อนกลับไปห้าสิบกว่าปีก่อนหมู่บ้านเขาเต่าในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นดินแดนกันดารสุดๆจู่ๆมีรถยนต์มาติดลมในหมู่บ้าน ลุงและชาวบ้านก็มาช่วยเข็น แต่รถคันนี้ไม่ได้มาครั้งเดียว มาติดลมถึงสามสี่ครั้ง จนชาวบ้านสงสัยเลยถาม จะมาทำไมกัน เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขายังไม่ขับรถมาเลยแปลก ดันมาให้รถติดลมอยู่ได้ ผู้ชายที่มากับรถยนต์แค่สามคนทุกคนไม่มีใครยอมตอบชาวบ้าน ผ่านไปไม่นาน ทางการประกาศว่า พระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จ ลุงที่เคยเข็นรถยนต์ไปรอรับเสด็จด้วยแกหวังจะขอเจอในหลวงตัวจริง ปรากฏว่าพอรถยนต์มาจอดในหลวงลงจากรถลุงที่เคยเข็นรถติดลมแทบเป็นลม เพราะในหลวงคือชายที่ขับรถมาติดลมบ่อยๆนั่นแหละลุงคนนี้แกร้องไห้ทุกครั้ง เวลานึกถึงเหตุการณ์นี้ ไม่คิดว่าที่กันดารขนาดนี้ป่ารกแบบนี้จะมีใครยอมมาหา แต่ในหลวงกลับมา และมาลุยโคลนด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้นโครงการพระราชดำริเขาเต่าอ่างเก็บน้ำเกิดขึ้น ชาวบ้านอยู่ดีกินดี ชาวบ้านพูดกันเสมอ มีชีวิตอยู่ได้วันนี้เพราะในหลวง ยอมขับรถติดลม เพื่อพวกเขานั่นเอง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นิรันดร